ได้เลย
ตึง ตึงถอยหลังไปหน่อยหนึ่งก้าวครับ เคารพธงชาติ สองตรง ชาติครับ
ประเทศไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไม่ร่วมหมายรักสมัคร คีไทยนิรักสมุข แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคุกคี สละเลือดทุกยามเป็นชาตรี เลิกประเทศไทยทวีพิชัยชโย
ถอดหมวก เตรียมตัวสวดมนต์
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ
สงบนิ่ง สวมหมวก กองตรง ตามระเบียบพัก กองตรง ตามระเบียบพัก
ค่ะพี่น้องลูกเสือ เนตรนารีและยุวกาชาดทุกท่าน วันนี้ขอชื่นชมในความพร้อมเพรียงของ ลูกเสือเนตรนารีและยุวกาชาด ตลอดระยะเวลา 3 วันนี้ ขอให้ลูกเสือเนตรนารี และยุวกาชาดทุกท่าน เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ฝึกอบรมทั้งวินัย ฝึกความมีวินัย มีระเบียบ รวมถึงปฏิบัติ ตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด ขอให้ทุกท่าน ได้ ควบคุม ระลึกหรือตระหนักเสมอถึงเรื่องความปลอดภัย ขอเน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยในทุกสถานการณ์ทุกก้าวย่างของทุกท่าน ขอให้ท่านรักษาเนื้อรักษาตัวดูแลตัวเอง เพื่อที่จะกลับไป ที่โรงเรียนอีกครั้งในตลอดระยะเวลา 3 วันนี้ ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ ทักษะชีวิต การอยู่ร่วมกัน การทำงานเป็นทีม รวมถึง อยากจะเน้นย้ำให้ท่าน ได้โปรด ฝึกอบรมเต็มที่ แล้วก็ อย่าลืมเชื่อฟังคำ ฝึกสอนของผู้บังคับบัญชา ค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้
ตรงตรง ตามระเบียบพัก
อ่ะเดี๋ยว ครู <coughs> ขออนุญาตแจ้งลูกเสือ และยุวกาชาดนะครับที่เป็น LGBTQ หลังจากนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไป ทำกิจกรรมต่างๆ กลุ่มที่เป็น LGBTQ เดี๋ยวให้แยกไปด้านหลัง นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปดูห้องนอนต่างหาก อย่าลืมนะครับ และอีกหนึ่งเรื่อง ใน3วันนี้ หากว่าเอาฟัง 3วันนี้หากว่าใครเจ็บป่วยไม่สบาย ให้มาหาครูนะครับ ใครรู้สึกเจ็บป่วยไม่สบาย ให้มาหาครูนะครับ ขอบคุณครับ
สองตรง ฟังนัดหมายนะครับ เดี๋ยวจะมีวิทยากรอยู่ประจำบ้านเราจะส่งท่านไปเปลี่ยนเสื้อผ้า นะครับหนึ่งที่ท่านต้องพกมาหมวกผ้าผูกคอเสื้อ นะครับเป็นเสื้อสีที่ไม่ใช่สีขาว เน้นย้ำเนตรนารีนะครับ สุภาพเรียบร้อยกางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบเท่านั้น ทราบ นะครับเดี๋ยวเราจะส่งเนตรนารีแล้วกันนะครับเพราะอยู่ฝั่งนี้เพราะลูกเสือยังคุยอยู่ไม่เสร็จ ตามข้อตกลงนะครับ LGBTQ ยกมือ แยกไปเลยครับอาจารย์ครับแยกไปเลย